โฟกัสบอกจะใส่เสื้อเหลืองไปม็อบราชประสงค์ เผื่อมีผู้ใหญ่เอ็นดูบ้าง จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูงและแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยดาราสาวชื่อดังโฟกัส จีระกุลมาร่วมชุมนุมด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้โพสต์รูปเรือเป็ดตัวใหญ่ลงไอจีของตัวเอง ระบุข้อความว่าวันนี้จะนั่งเรือเป็ดผูกโบขาวไปกินข้าวแถวรัฐสภาใหม่ที่เขาว่ากันว่าเพดานข้างในรูปทรงเหมือนกะลา จริงหรอ เจอกัน สิบห้านาฬิกาที่รัฐสภาใหม่ ด้วยข้าว ด้วยแกงอ่อม หมูกระทะ กินไม่กินแล้วแต่ตำรวจ โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ ฝนสิริวัล ทวิตภาพโฟกัส ร่วมตั้งแถวส่งของให้อาชีวะที่อยู่แนวหน้า โดยระบุว่าตอนนี้โฟกัสอยู่แยกเกียรติกาย และได้ร่วมตั้งแถวส่งของให้อาชีวะที่อยู่แนวหน้า ยอมใจน้องเลย แฮชแท็ก ม็อบ สิบเจ็ด พฤศจิกา ต่อมากลางดึกโฟกัสได้รีทวิตของสมาชิกทวิตเตอร์คนหนึ่งที่ประกาศหาคนหาย ไม่เอาไอลอเบื่อม็อบมุ้งมิ้ง โพสต์ลงรูปโฟกัส ซึ่งโฟกัสทวิตตอบกลับไปว่าไปถ่ายละครมาค่ะ แล้วก็ไปซื้อน้ำซื้อสบู่มาให้ที่ม็อบค่ะ แล้วคุณพี่ทำอะไรคะ ใช่คนที่อยู่ฝั่งโน้นแล้วโยนหินมาฝั่งนี้หรือเปล่านะ กระทั่งล่าสุดโฟกัสทวิตอีกครั้งว่าพรุ่งนี้ว่าจะใส่เสื้อเหลืองไปม็อบเผื่อจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด